การความรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้ากับการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริงเป็นการศึกษาตามแนวพระราชดำริเรียนคู่งานงานคู่เรียนที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานไว้สร้างเกษตรกรยุคใหม่ที่รอบรู้มีความรับผิดชอบต่อสังคมและสามารถพัฒนาอาชีพอย่างยั่งยืนตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดศูนย์ทดสอบยานยนต์เชื่อมต่อและขับขี่อัตโนมัติแห่งแรกของประเทศไทยณพื้นที่วังจันทร์วัลเล่มีกรมวิทยาศาสตร์บริการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเป็นหน่วยงานหลักและสถาบันการศึกษาต่างๆเป็นหน่วยงานร่วมดำเนินงานเพื่อเป็นศูนย์ทดสอบความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ยานยนต์ไร้คนขับตามมาตรฐานสากล Advanced Driver Assistance System หรือ เอ ดี เอ เอส Euro เอ็น แคป ส่งเสริมการวิจัยพัฒนาและสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรมและสถาบันอุดมศึกษารวมถึงภาครัฐเพื่อยกระดับขีดความสามารถทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมของประเทศอย่างเป็นระบบ เทคโนโลยียานยนต์เชื่อมต่อและขับขี่อัตโนมัติเป็นเทคโนโลยีสำคัญที่กำลังเปลี่ยนแปลงระบบคมนาคมของโลกทางด้านความปลอดภัยการเพิ่มประสิทธิภาพการเดินทางและยกระดับความสามารถทางอุตสาหกรรมที่สำคัญต่อการพัฒนาประเทศในอนาคต ที่อาคาร Workshop Station จุดที่หนึ่งแสดงแบบจำลองสนามกรมวิทยาศาสตร์บริการสร้างขึ้นบนพื้นที่ ยี่สิบหก ไร่ปรับระดับพื้นที่และสร้างพื้นผิวทดสอบตามข้อกำหนดการขับขี่และทดสอบความปลอดภัยยานยนต์ในระดับสากลรองรับการทดสอบยานยนต์อัตโนมัติได้ทุกระดับมีเครื่องมือทดสอบที่ออกแบบและสร้างฉากทัศน์สำหรับทดสอบความปลอดภัยและสมรรถนะของยานยนต์อัตโนมัติว่าระบบสามารถรับมือและจัดการกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างเหมาะสม โอกาสนี้ทอดพระเนตรรถยนต์อัตโนมัติต้นแบบที่หน่วยงานในประเทศไทยพัฒนาขึ้นได้แก่รถบัสไฟฟ้าไร้คนขับใช้โครงข่าย ห้าจี สื่อสารระหว่างรถบัสกับผู้โดยสารและนักท่องเที่ยวยานยนต์รับส่งผู้โดยสารอัตโนมัติใช้รับส่งผู้สูงอายุให้เดินทางและใช้ชีวิตได้สะดวกปลอดภัย รถบัสบัสที่พัฒนาและประยุกต์ใช้จริงรวมทั้งนิทรรศการของหน่วยงานความร่วมมือต่างๆแสดงโครงการศึกษาและพัฒนาต้นแบบระบบโครงสร้างพื้นฐานตลอดจนอุปกรณ์อัจฉริยะสำหรับรถขับเคลื่อนอัตโนมัติการสาธิตสมรรถนะยานยนต์ขับขี่อัตโนมัติและระบบระบุตำแหน่งด้วยแสงเลเซอร์ซึ่งสถาบันนวัตกรรมหุ่นยนต์และยานยนต์อัตโนมัติกรมวิทยาศาสตร์บริการศึกษาวิจัยและพัฒนาด้านระบบยานยนต์อัตโนมัติระบบการสื่อสารระหว่างยานยนต์กับโครงสร้างพื้นฐานและสภาพแวดล้อมโดยรอบทำการทดสอบภายใต้สถานการณ์จำลองที่ใกล้เคียงการใช้งานจริง การดำเนินงานของศูนย์ทดสอบยานยนต์เชื่อมต่อและขับขี่อัตโนมัติแห่งนี้เป็นประโยชน์ช่วยพัฒนาเทคโนโลยีด้านการคมนาคมแห่งอนาคตของประเทศให้ได้มาตรฐานปลอดภัยเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมสภาพภูมิประเทศและภูมิอากาศของประเทศไทย
พระอนุวงศ์และองคมนตรีเสด็จไปและไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เวลา หกนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีหม่อมเจ้าศรีสว่างวงศ์ยุคนเสด็จไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โอกาสนี้ถวายภัตตาหารเช้าแด่พระพิธีธรรมจากวัดสระเกศและวัดจักรวรรดิราชาวาสที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง และในเวลา สิบเก้านาฬิกาพลตรีหม่อมเจ้านวพันธ์ยุคนทรงเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามและวัดประยุรวงศาวาส เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โอกาสนี้ถวายภัตตาหารเพลแด่พระพิธีธรรมจากวัดระฆังโฆสิตารามและวัดอนงคาราม เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบสองนาทีนายนุรักษ์มาปราณีตองคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพเป็นพระพิธีธรรมจากวัดระฆังโฆสิตารามและวัดอนงคาราม ทางนี้เสียงสวดพระอภิธรรมในพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลจะมีเอกลักษณ์เฉพาะเรียกว่าทำนองหลวงซึ่งพระพิธีธรรมแปดรูปจะผลัดกันสวดด้วยเสียงประสานขึ้นลงอย่างมีระเบียบเป็นทั้งการถวายพระเกียรติสูงสุดและเป็นการสื่อธรรมะให้ผู้ฟังสงบระลึกถึงความจริงของชีวิต เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีเปิดโครงการเรือหลวงแห่งธรรมนำสู่แดนพุทธภูมิภาคพระธรรมทูตและประชาชนชาวไทยณสาธารณรัฐอินเดียโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบสามนาที ตามเวลาท้องถิ่นของเมืองคยานรัฐพิหาร สาธารณรัฐอินเดีย ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี เป็นผู้แทนพระองค์ไปยังห้องประชุม โรงแรม Welcome Hotel by ไอ ที ซี Hotel ในพิธีเปิดโครงการ เรือหลวงแห่งธรรมนำสู่แดนพุทธภูมิ ภาคพระธรรมทูตและประชาชนชาวไทย ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชปณิธานแน่วแน่ในการทำรงรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่เป็นศูนย์กลางแห่งศรัทธาโดยเฉพาะในดินแดนพุทธภูมิอันเป็นสถานที่ประสูติตรัสรู้แสดงปฐมเทศนาและปรินิพพานของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้พระราชทานแนวทางในการพัฒนาจิตใจและคุณธรรมพื้นฐานแก่พสกนิกรโดยเฉพาะการนำหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนามาเป็นรากฐานในการขับเคลื่อนสังคมและประเทศชาติให้ไปสู่ความมั่นคงสันติและยั่งยืนก่อเกิดเป็นโครงการในพระราชดำริธรรมนาวาวังซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเป็นองค์ประธานที่ปรึกษาโครงการ กิจกรรมภายในงานแบ่งเป็นสองช่วง โดยช่วงเช้าพระราชยานวชิระชิโนภาสวัดดอยธรรมนาวาจังหวัดเชียงรายบรรยายธรรมในหัวข้อธรรมนาวาวังเล่าถึงความเป็นมาของหลักการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ซึ่งเปรียบเสมือนเรือหลวงแห่งธรรมที่น้อมนำพระธรรมคำสอนมาถ่ายทอดอย่างเป็นระบบเป็นลำดับเพื่อให้ผู้ศึกษาได้เข้าถึงทั้งปริยัติปฏิบัติและปฏิเวธอันเป็นหนทางตรงตามพระวินัยและตรงตามพระประสงค์แห่งพระพุทธองค์ ส่วนช่วงบ่ายมีการบรรยายให้ความรู้และแลกเปลี่ยนประสบการณ์โดยวิทยากรแม่ชีฆราวาสและพุทธยุวชนชาวไทยที่ได้นำหลักธรรมะนาวาวังมาปฏิบัติจนเห็นแสงสว่างนำไปสู่ความดับทุกข์ภายในจิตใจได้โดยสิ้นเชิงโดยวันนี้มีสมเด็จพระราชาคณะพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จากประเทศไทยรวมถึงพระธรรมทูตไทยที่จำพรรษาอยู่ในแถบอินเดียเนปาลจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่รูปอาทิวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามวัดปทุมคงคาวัดนาคปรกวัดไทรงามวัดดีหลวงวัดประชุมโยธีวัดไทยพุทธคยาวัดไทยลุมพินีวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชวัดไทยเก้าหกศูนย์วัดไทยมคธพุทธวิปัสสนารวมทั้งแม่ชีและฆราวาสจำนวนเก้าสิบเอ็ดคนเข้าร่วมงาน การจัดงานในครั้งนี้จะช่วยเสริมสร้างเครือข่ายพระธรรมทูตจิตอาสาพุทธศาสนิกชนชาวไทยผู้แสวงบุญเยาวชนและประชาชนท้องถิ่นอินเดียเนปาลเชื่อมโยงเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ธรรมะพระราชทานเกิดเป็นต้นแบบการเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่สอดคล้องกับพระราชดำริสามารถขยายผลไปยังเครือข่ายวัดไทยในดินแดนพุทธภูมิและสู่สังคมโลกอย่างเป็นระบบทำให้ผู้เข้าร่วมเกิดความเข้าใจในอริยสัจธรรมสามารถนำไปใช้เป็นเครื่องมือแก้ปัญหาชีวิตและสร้างความสงบสุขภายในใจเพื่อดำเนินตามสัมมาอริยมรรคอันประเสริฐอันเป็นการสนองพระบรมราโชบายในการสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานด้านการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างแท้จริงโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
องคมนตรีติดตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานณหน่วยเฉพาะกิจสิงหนาถตำบลผาบ่องอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนรวมทั้งฐานปฏิบัติการกุงไม้สักบ้านกุงไม้สักตำบลปางหมูและกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสามหกรวมหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดถุงเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ จากนั้นองคมนตรีในฐานะประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือไปที่โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยฝายคออันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลปางหมูรับฟังภาพรวมโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดโครงการครอบคลุมทั้งเจ็ดอำเภอและการดำเนินงานและแผนการปรับปรุงโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยโป่งอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยจึงมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อสร้างฝายชั่วคราวพร้อมระบบส่งน้ำปรับปรุงอ่างเก็บน้ำห้วยโป่งและจัดสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยโป่งแห่งใหม่ให้กักเก็บน้ำและบรรเทาการเกิดอุทกภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้วางโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำและฝายทดน้ำในลำน้ำปายและลำน้ำสาขาของแม่น้ำปายเพื่อจัดหาน้ำให้ราษฎรในเขตอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลนาวังเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา